นี่คือช่อง Auto Adventure สิบสอง แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่ล่าสุดที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับรายละเอียดสเปคและฟีเจอร์ของรถรุ่นใหม่ๆจากค่ายดังทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับกระบะที่ครองใจคนไทยมายาวนานและได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในกระบะที่แข็งแกร่งและทันสมัยที่สุดในตลาด กับการเปิดตัวของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมการปรับโฉมและเทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน Toyota Hilux ถือเป็นรถกระบะที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย การปรับโฉมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่โตโยต้าได้พยายามผสานความแข็งแกร่งทนทานสมรรถนะการบรรทุกและการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราที่เพิ่มขึ้น การดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบให้ดูบึกบึน ทรงพลังและสะท้อนถึงภาพลักษณ์ของกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ตั้งแต่กระจังหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นพร้อมเส้นสายโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างคมชัดและประหยัดพลังงานมากขึ้นรวมถึงไฟ Daytime Running Light ที่ดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวทันสมัย ขนาดตัวถังของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้สมดุลทั้งในเรื่องการใช้งานและความสวยงาม โดยมีหลายรูปแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็นรุ่นตอนเดียวที่เหมาะกับการบรรทุกหนัก รุ่นแคปที่สามารถใช้งานทั้งบรรทุกและโดยสาร หรือรุ่น double cab ที่ตอบโจทย์คนเมืองและครอบครัวที่ต้องการพื้นที่นั่งสบายและความอเนกประสงค์ ด้านท้ายกระบะได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้น รองรับน้ำหนักได้มากกว่าเดิมพร้อมทั้งมีระบบช่วยผ่อนแรงการเปิดฝากระบะท้ายที่ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นแม้จะเป็นผู้หญิง ในส่วนของเครื่องยนต์โตโยต้าได้พัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและให้กำลังแรงเต็มสมรรถนะ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองทันใจทำให้เหมาะกับทั้งการบรรทุกหนักและการขับขี่ทางไกล อีกทั้งยังมีการพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรที่เน้นความประหยัดและตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่โตโยต้าจะเพิ่มเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้าเข้ามาเพื่อรองรับเทรนด์การประหยัดพลังงานและการรักษาสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ให้ความสนุกในการขับขี่และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่เน้นความนุ่มนวลและสะดวกสบาย อีกทั้งยังมีการปรับแต่งโปรแกรมควบคุมเกียร์ใหม่ให้ตอบสนองต่อแรงกดคันเร่งได้ดียิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบสองล้อหลังที่ประหยัดและตอบโจทย์การใช้งานทั่วไป และแบบสี่ล้อที่เหมาะสำหรับการลุยเส้นทางทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนลูกรัง โคลนหรือภูเขา Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถไปได้ทุกที่ ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่โดยเฉพาะเวลาวิ่งบนถนนในเมืองที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ ขณะเดียวกันก็ยังคงความแข็งแกร่งและมั่นคงเมื่อขับบนถนนทุรกันดาร ด้านช่วงล่างด้านหลังใช้แหนบที่ออกแบบใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารในแคปหรือแถวสองนั่งได้สบายขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ถูกยกระดับขึ้นให้ใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี มากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีและปรับไฟฟ้าได้ในรุ่นท็อป คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ดัง เพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี มีให้ครบทุกตำแหน่งรวมทั้งมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน โตโยต้าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง โดย Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอยจอด นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันที่เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า คือการเชื่อมต่อเทคโนโลยีสมาร์ทคาร์ที่สามารถควบคุมและตรวจสอบสถานะรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลการตรวจสอบตำแหน่งรถและการแจ้งเตือนความผิดปกติ นอกจากนี้ยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์เพื่อให้รถมีฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอ ด้านความอเนกประสงค์โตโยต้าได้ออกแบบพื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารให้ใช้งานง่าย มีช่องเก็บของจำนวนมากเบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระ กระบะท้ายรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโรบาร์ ฝาปิดท้าย หรือแม้แต่กล่องเก็บของเพื่อเพิ่มประโยชน์ในการใช้งาน สำหรับการขับขี่จริง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับจูนให้การควบคุมแม่นยำมากขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้การเลี้ยวในเมืองคล่องตัวขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงบนถนนความเร็วสูง เสียงรบกวนจากภายนอกถูกกลดลงด้วยการเสริมฉนวนกันเสียงและกระจกตัดแสง ทำให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายเหมือนขับรถ เอส ยู วี ในแง่ของภาพลักษณ์โตโยต้าได้ตั้งใจออกแบบ Hilux ให้มีบุคลิกที่ดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน เพื่อเจาะตลาดทั้งผู้ใช้งานจริงและผู้ที่ต้องการรถกระบะเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ รุ่นย่อยมีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่ราคาประหยัดไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่ตกแต่งพิเศษทั้งภายนอกและภายใน สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่าจะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max Ford Ranger หรือ Nissan Navara Hilux สองพันยี่สิบห้า จะยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆที่คนไทยไว้วางใจ เมื่อมองโดยรวม Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระบะเพื่อการบรรทุกเท่านั้น แต่ยังเป็นกระบะที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ความปลอดภัยเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมไว้ในคันเดียว ถือเป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง ครอบครัวและผู้ประกอบการอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบข้อมูลรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Adventure สิบสอง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นคนแรกที่รับชมทุกคลิปใหม่ของเรา